สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ ของปู่คำแปดสี่สามค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่
เอาเอาตารางก่อนเด้อ
อันนี้ไทยรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่
เออเออเอาตารางก่อน
จ้า
อ่า เอาวิ่งก็แม่ก็ได้วิ่งห้ากับสาม
วิ่งห้ากับสามค่ะ
อ่าอ่าตารางบัด
ค่ะ
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสามค่ะ
สองสี่ห้า
สองสี่ห้าค่ะ
อ่า นั่นแหละเห็นอยู่ในตารางมันมันคล้ายๆกันกับตารางไอ้เลขใหญ่อย่างว่าโอ้เลขเล้าอย่างว่า
แม่นเนาะค่ะปู่
อืม มันผิดตั้งแต่ว่า เอ่อแปดตัวมีเท่าไหร่ตารางเลขเล้ามี แต่ว่าตารางเลขไทยมันมีแปดเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
แปดมันอ่อนกำลังนอกจากเป็นหลักร้อย
ค่ะ
เอา เอ่อเจ็ด สี่สาม
เจ็ดสี่สามค่ะ
หกสี่สาม
แปดสี่สามค่ะ
ตอนนี้ เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองค่ะ
ห้าสี่หก
ห้าสี่หกป่ะครับปู่
จะห้าสี่หก
ค่ะ
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ดค่ะ
แต่ก็ไอ้เน้นต่อไอ้เลขไทยเนี่ย เพราะว่ามันมัน พอพอคล้ายๆกันกับเลขเล้านะ
จ้ะ
เออมันคล้ายๆกันเอาล่างไปเนี่ยห้าสอง
ล่างห้าสองค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เออนี่แหละเพราะว่าเลขหกสามมันเขียนมาเป็นเลขไอ้ เป็นเลขล่างแล้ว
จ้ะ
เออเขียนมาเป็นเลขล่างแล้วหกสาม
จ้ะ
ว่าจ้องวดก็ว่าเป็น เอ่อห้าหกสาม แปดหกสามมันเลยมันมันตีเขียนมาเป็นล่าง
จ้ะ
ล่างห้าสอง สามห้าหกสามนี่ละ
ค่ะ
เลขล่าง
ค่ะ จ้ะ
เลขล่างให้เน้นที่ห้าเด้อ
ห้าสองบ่คะ
เออห้าสองกับ หกสามนี่แหละสองตัวนี่แหละ
ค่ะปู่คะ
ส่วนเลขบนเจ้าฟ้าให้เน้นแหละเพราะว่ามันมันเลขมัน ขับกันนะ
อ๋อค่ะปู่คะ
มันขับกัน
ได้ค่ะ ปู่ฝันถึงวันนี้คะ
แต่ก็ นะ
บ่ฝันอีหยังติคะ
มันก็ โอ้ยมัน ความฝันมันก็ เจ๊ว่าแล้วมันออกไปแล้วนะ
ออกไปแล้ว
มันออก เออ
ค่ะ
ฝันว่าได้ป้อนเขาเด็กน้อยยังวะ
ค่ะ
ต้มมันไปต้มเข่าเด็ก
จ้ะ
เด็กน้อย จับคนเดียวบ่ได้รับ เอาป้อนเข่าเขาว่าเอาคือฝันไปยังสั้นกันเด็ก
ค่ะ
ฝันก้อนก้อนก้อนที่เลขเล้าออกเนี่ยนะ
ปีแต่ปู่แปลปู่สิแปลเป็นตัวใดคะ
เอ้าก็แปลเป็นตัวนี้มันก็ ถือไปแล้วนี่เนาะ ถือเลขสองตัวแล้วก็ถือเต็งถือโต๊ดป้อมนี่
อันมันออก
ได้ป้อนเขาไหมได้ป้อนเขาเล็กน้อย
มันออกเป็นมันออกเป็นคำของเมื่อวานนี่ติปู่
เออมันออกหกเจ็ดเก้ากับเอ่อเจ็ดเก้าเนี่ยก็ได้ไปแล้วเนาะก็ถือว่า
โอ้
เออ
ค่ะ
ฝันดีอยู่ตัวแม่นบ่กัน
ค่ะ
ก็ได้ได้ไอ้ตัวนี้ ว่าได้ไหม
ค่ะ
ได้ป้อนเขาเล็กน้อยมันก็บ่ตีเป็นเลขแล้ว
อืมค่ะปู่คะ
แม่นบ่กัน
แม่นค่ะ
เพราะว่ามีแต่เล็กน้อยเด้อล่ะ
จ้ะ
คดีตีเป็นเลขนี่ก็สิตีเป็นตัวไหน มันก็ถือมันก็ได้ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
สิตีเป็น คดีตีเป็นหนึ่งนี่มันก็ บ่ บ่ ก็แล้วแต่คิด
บ่ตีละบ่ตีเนาะ
แล้วแล้วแต่คิดเอาต่อกันหนึ่งมันก็บ่เกิน มันบ่เกินเลย นะกันที่ว่าหนึ่งหนึ่งกับ เอ่อ หนึ่งหนึ่งเนี่ยก็บ่คือไปเลย
จ้ะ
เออสามหนึ่งก็บ่คือ แต่ว่ากันมีมีโอกาสหนึ่งหนึ่งน่ะมีโอกาสอยู่
ค่ะ
กันมาก็มาลางยังว่าล่ะ
ค่ะปู่
อ่าเลขเลขเลข เลขให้เฝ้าให้เน้นเด้อ
ได้ค่ะปู่คะ
โอ้เน้นไปเลยที่เราได้ ไอ้เน้นตัวนี้นะเน้นตัว เอ่อเจ็ดที่สามแปดที่สามนี่แหละ
เออเน้นตัวนี้เจ็ดสี่สามแปดสี่สามค่ะ
จัด นี่แหละเจ็ดที่สามแปดที่สาม
ค่ะ
เอ้ามันคือเน้นตัวเดียวกันกับไอ้เลขเล้าใช่ไหม
หวยมันออกมือเดียวกันถ้าเทียบมัน ออกคือกันหั่นเด้ปู่
เออ มันออกตัวเดียวกันเนาะ
มือเดียวกันเลยแหละค่ะปู่คะ
ต้องว่าเบิดต้องเรียกก็ที่ออกตัวเดียวทั้งไทยทั้งลาวตัวเดียวกันแท้นี่วะ เนาะ
ประจำ ประจำ
โอ้ ดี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 
อ่า
นี่เขา หลายอาจารย์มาแล้วกันเจ้าสลัง
ตารางมั่นใจเนาะค่ะปู่
เออแต่ว่าฉันจับกูให้ก็จับแบบนั้นล่ะ
จ้า
เออ ไปคิดมาแล้วก็โอ้ หนาวได้เรานอนห่มผ้าสองมือหรอก
โอ้ ยามมื้อเว้นแม่นอยู่แล้วมันบ่หนาวดอกค่ะปู่มันหนาวยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
โอ้ยยังเว้นนี่หรอก
เอาก็สิหนาวอันนี้
โอ้ยหนาวแล้วเนาะ
แดดร้อนคือหยังเนี่ย
ผ้าคลุมผ้าม้วนสองผืน ยังเอาไปอยู่มันมันเย็นหลายอ่ะ
โอ้ยปู่อยู่ทุ่งนาติเดี๋ยวนี้ วัดนั่นอยู่ทุ่งนาติคะ
เอ้ย เราบ่เป็นพิงแดดบ่พิงแดดบ่เป็นนะ นี่แต่แค่ไหน
ค่ะปู่
นอนคุ้ม
ค่ะ
นุ่มคุ้มป่าน่วมสองผืนอยู่ในห้องนี่นะ
โอ้ยค่ะค่ะปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
อืมเอา
ขอบ จ้า
เอาเอาละนี่เท่านั้นละ
จ้าปู่ค่ะ
อ้าวมันให้ทานเพื่อไล่ความตนี มันสร้างความดีเพื่อไล่ความชั่วร้าย มันชำระใจเพื่อไล่ความสกปรกอ้าว เจริญพ
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
ร คนศีลคนธรรมปกปักรักษาเทพรักษาเทวดาปกป้องเจริญเจริญ
ค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะอ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ เมื่อนี้นะคะแนวทางของปูขาเหล็กในตารางมีเจ็ด เจ็ดแปดสามนะคะเจ็ดแปดสาม สองสี่ห้าวิ่งห้ากับสามค่ะพี่น้องคะวิ่งห้ากับสามแนวทางค่ะจับคู่เจ็ดสี่สาม แปด สี่สามนะคะ เจ็ดสี่สอง ห้าสี่หก สี่สามเจ็ดล่างห้าสอง สามห้าแล้วก็หกสาม นะคะพี่น้องคะ ปูละเน้นเจ็ดสี่สาม แปดสี่สาม ห้าสองกับหกสามเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะแรกนี้แนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่คำแปดสี่สามนะคะ แนวทางอ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ